ครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะ FC สุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่9แม่นบ่
สวัสดีครับ
ครับที่9ครับ
ค่ะวันที่9เนาะค่ะจวนจอหมอไก่เหลือประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แม่นเนาะค่ะหวยรัฐบาลไทย ของเฮาก็สิออกเนาะค่ะออกวันที่17นะคะวันที่17มกราคม2567ค่ะก็มีผู้ร่วมบุญมาเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะตามศรัทธาเพิ่นก็ ให้ว่าแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่านะคะแห่ไปสร้างมหาเจดีย์คือเก่า
ครับผม
ในวันที่ 16นะคะที่วัดป่าบ้านมืดตำบลสำพร้าว ค่ะตำบลสำพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำอยากมา
อืม
ร่วมงานนำนี่เด้จานอันนี้
ไม่แน่ใจ อันนี้มันติดอันนี้
ค่ะ เอา
ติดอยู่ว่า
ค่ะก็มีผู้เพิ่นอยากมาร่วมบุญนำก็ ไปแห่นำกันได้นะคะ
ครับผม
ไปแห่ ต้นผ้าป่านำกันค่ะไป ฟังปู่ตากับปู่ลีเพิ่นคุยกันนำเนาะค่ะ อันนี้ก็ FC ปู่ตานะคะจากประเทศอิตาลีนะคะร่วมบุญผ่านทางแตงโมมานางนุพินเลิศสุวรรณนะคะนางสิริพัฒน์เลิศสุวรรณนางคำภูศรีบุญเรือง ร่วมสร้างมหาเจดีย์นะคะ เป็นเงิน 1,929 บาทพร้อมให้ทิปแม่ครู300แตงโม300นางน้อย300นะคะ คนค่ะ
รวมบุญมา2,800ค่ะ
2,800นั่นบ่อันนี้หักอันนี้ออกบ่
ค่ะเรือ
เนี่ยเห็นเขียน1,900ไว้
อันหักเรือจากหักติด
อันนี้ก็ เออเหลือจากหักทิปไว้ค่ะอันนี้ของแตงโม ค่ะ ขอบบุญขอบคุณ ค่ะคุณ หนูพินเลิศสุวรรณนะคะพร้อมกับสิริพัฒน์เลิศสุวรรณนะคะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะที่ร่วมบุญมา ค่ะค่ะผู้โชคดีก็มีผู้ใดอาหารเช้าอาหารแลงอาหารรอบดึกนะคะ90ตรงเลย <laughs> ค่ะแต่ว่าเป็นรอบดึก2 ทุ่มโอ้ตี 2เนาะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่บุญเราล่ะค่ะแล้วแต่เราสิ ถูกจังหวะใดเนาะค่ะอันนี้แม่ครูก็เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางให้ เป็นสะพานบุญเนาะค่ะร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง มหาเจดีย์ใหญ่นะคะที่วัดป่าบ้านมืดและก็หอฉันที่วัดสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ ค่ะจั่งใดก็ รอติดตามเนาะค่ะว่าปู่เฮาสิว่าจั่งใดค่ะเดี๋ยวแม่ครูเอารายชื่อขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าช่องวันนี้เป็นวันที่9 มกราคม 2567ใช่ไหมเยอะ
ครับปู่
เป็นมือฉันวันดีอีกมือนึงเนาะ
ครับ
ลูกร้านได้รวมเฮ็ดรวมขังรวมกินรวมท่านอยากฟังเสียงอีพอได้บ่ได้กระตามหัวมันเขาพอถือว่าบุญสูงทางผู้ขาบ่ทั้งหัวผู้ละคนก็เข้าใจเนาะ
ครับ
เข้าใจในการทำบุญทำทานเข้าใจในการสะสมทางบุญบางเทื่อบางชื่อบ่หอดคิ้วเฮามันก็เอานั่งบ่ได้ เพราะฉะนั้นต้องรอไปก่อนรอวันที่17แค่นั้น เพราะว่าวันที่17หวยรัฐบาลไทยจะออกแล้วนะพ่อ แต่จะทำยังไงถึงจะมีโชคมีลาภในวันที่17ข้ามือโชคมือลาภมือโชคมือไม้ก็จะร่วมข้างมหาเจดีย์ใหญ่เนาะ ข้างมหาเจดีย์ชื่อวัดป่าบ้านมืดแม่ครู่กำลังใช้ชมข่างบุญไปเรื่อยๆผ้าลูกคิดลูกห้า ผ้าพ่อผ้าแม่ ผ้าลูกผ้าร้าน ได้ร่วมเฮ็ดร่วมขังน้ำกัน กับเป็นเงินรอยเงินร้ายทั้งนั้น ไม่ได้รีดไถหรือว่าไม่ได้เรือไรใช่ไหมเด้อ
ครับปู่
มีแต่กองบุญนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ออกจากจิตออกจากใจลูกหลานทั้งนั้น มือจะพูดจะเคยยืมว่ามือว่าผู้งานว่าเมื่อคู่บอกว่าโอนมาเท่านั้นเท่านี้ไม่มือทางนะใช่ไหม
ครับปู่
เพราะฉะนั้น ด้วยแรงบุญและแรงศรัทธาเฮาเฮ็ดมาเฮาจังใดได้ลูกบ่ได้ไปบีบบังคับผู้ใดไม่ได้ให้คนมาใส่โชคไม่ได้บีบบังคับคือมาช่วยหน่อยมาคือแกไม่ใช่เข้าใจไหม อันนี้คือแม่คู่เป็นเขารัก คือให้คือให้ขังด้วยคำสั่งขององค์ปู่ตาและปู่ถือพระเขาเลขที่998ได้ให้ลูกให้ได้ร้านให้ได้เฮ็ดให้ได้กินได้ข้างน้ำ แม่คู่ก็เลยว่าข้าอีพอคือให้เฮ็ดให้ข้างอื้อก็ขอปัจจุปัจจัยขั้นบ่มือปัจจุปัจจัยเงินทึบเงินตึบทางเมืองสวรรค์ก็เฮ็ดไปบ่ได้ เพราะว่าบ่มือให้มือหน้าพ่อสิจะมาขายเฮ็ดได้อีพอว่าใส่เฮ็ดน้ำบานน้ำบ้าก็ได้ว่าซั่น ย่างจะกินได้ท่านก็ร้อยสองร้อยคือได้อีพอว่าซั่น ข้าอีพอให้โชคให้ลาภก้อนง่ายก็สิได้สั่งมหาเจดีย์สั่งปู่พญานาค สั่ง ข้างวัดว่าอารามหลายคืนหลายอย่างหรือว่าสั่งพอก็เลิกประทานให้เรื่อยๆแม่งบ่ยืม
ครับปู่ ครับ
บ่มันข้างครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวข้างเฮาบ่มือเกื้อไก่มือถึงมือข้ามบ่มือไก่โกไก่โกก็คือกับข้างครึ่งคือเฮ็ดนั่นกับบ่สำเร็จ บัดชื่อหนึ่งได้ปรึกษาหารือกันว่าเมื่อครูพูดจริงทำจริงและก็ช่างจริงแม่บ่ยืม
ครับ
จนสำเร็จเสร็จสิ้นหาว่าหัวห้าวก็แล้ว ประตูขอกประตูโค้งก็แล้ว ให้ว่า หอระฆังบูรณะหอระฆัง บูรณะโบสถ์ กับเป็นเงินหลายบาทดูเรื่องเนาะเรื่อง
ครับปู่
กับมือเงินตื้มเงินทับมือละว่าใช้เงินตื้มเงินทับบอกเรื่องเขาเงินตื้ม
เงินติปเงินติปครับปู่
อ๋อเงินทับบอกเงินตื้ม
ครับ <chuckles> ครับ
บาทนี่ได้เงินเทวดามาสั่งว่าทำเมื่อคู่ว่าบ่ได้ไปเรียกใช้ไผบ่ได้ไปกินไปโกงผู้ใด ผู้ขาคือของผู้ขาผู้ขาถือผู้ขาก็เลยอยากเฮ็ด ตามคำที่พ่อว่าคนอยากเฮ็ดนำก็เลยได้มาเฮ็ดมาสั่งมาก็เลยเป็นตัวเป็นตนถามมาชื่อร่วมพลังมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
แล้วก็ได้สั่งองค์ปู่พญานาคอนันตนาคราชสองพระองค์พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ จุดเริ่มแรกมันน่ะเริ่ม
ครับ
ก็คือได้สั่งว่าสั่งว่ากะ มาคู่ไปอธิษฐานว่าผู้ขาคือขังรู้บอกอีพ่อปู่อนันตนาคราชเอาจักเสียนผันว่า พ่อก็เรียกว่าเอาเจ็ดเศียร เจ็ดเศียรน่ะเฮ็ดจักองค์ เจ็ดเศียรน่ะเฮ็ดสององค์เพราะว่า มันจังได้คู่กันเรื่อง
ครับปู่
ก็เลยได้คิด พญานาคเจ็ดเศียรสองพระองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกชนาคราชได้คุ้มครองลูกหลาน ได้ปกปักรักษาทางพุทธศาสนา ให้ได้ร่วมเฮ็ดร่วมทางแน่ว่าค่ะก็ได้เฮ็ดมามันก็เป็นตัวเป็นตน ตั้งแต่พัดถังองค์ปู่อนันตะปู่พญานาคมาเมื่อคู่ก็ได้สั่งมาเรื่อยๆ ก็สำเร็จบาทนี้อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดมหาเจดีย์เมื่อคู่ว่านกเรียบร้อยฐานอิหยังก็เรียบร้อยแต่ว่ามันขาดปัจจุปัจจัย คือจะเฮ็ดเงาคือพอว่าทำมันหลายบาทว่าทำหลายด้านเนาะเยี่ยม
ครับปู่
พ่อก็เลยว่าเอาข้าคือเฮ็ด ก็ตกลงกันแล้วละเฮ็ดก็เฮ็ดกันกูว่าแต่ว่างวดนี้เงินมันบกว่าซั่นมาคู่ว่าจังคือละเยี่ยม ขั้นมันบกก็หูจักตักน้ำใส่ให้มันเต็มเองเข้าใจนั่ง น้ำใส่น้ำถอยมันจะสะดวกสบายมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
ขั้นนกขอดตกเองน่ะบ่เป็นชาได้ ตักอยู่เลิกๆตักแล้วก็บ่ได้เต็มมือเต็มหน่วยมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
แต่ว่าขั้นน้ำเต็มอู้เต็มเองตักก็ตักง่ายมันบอก
ครับ
คือเฮ็ดหยังก็เฮ็ดง่ายคือหยังหนักน้อย เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยว่าเอาคือเฮ็ดก็เฮ็ดตัววันคือเกิดหนึ่งเขาให้ออกคือเกิดมันบ่เรื่อง
ครับปู่
แม่อีหลีก็ละออกคลิปเกิดอีหลีก็ละ
แม่นอีหลีติปู่
คลิปหกเขาก็ให้ออกมาเรื่อง
16บ่ให้ออก
ออกคลิปเกิดอีหลีมาเรื่อง
ออก 17อีหลีติ
ออกอีหลีบ่เชื่อถ้าเบิ่งเด้อ
ครับปู่
คือโมงแรกมันออกเลย
แม่นครับปู่
ออกคลิปเกิดนั่นแหละ
แม่นครับ
แล้วก็ได้ถามพญานาคเกิดขึ้นขององค์น้ำ ได้เท่านั้นแหละเรื่อง โอ้เขาก็ให้ออกคลิปเปิดด้วย
เขาไปออก18
เขาให้ออกคลิปเกิด
เขาไปออก 17
มือวันที่คลิปเกิดเนี่ย ว่าคือออกหลังว่าคือคลิปเกิดได้บ่ได้เลยว่าแต่เขาออกไปห้อยห้างเดี๋ยวว่าค่ะ โอ้เรื่องเป็นคลิปเกิดหรืออะไรเรื่อง
เป็น17อีหลีติปู่
คือปล่อยมาล่ะพอคือหกคือเก้าคือหยัง อันนั้นก็เรียกแต่บุญไขมันแต่ว่าทั้งออกมาออกคลิปเกิดก็คือให้จังไงบอกหลายกูก็ได้ มึงเคยพ่อว่าจังไงล่ะลืม ให้พ่อฟันช่งฉันคือ มันบ่ต้องฟันดอกช่งให้มันดูต่อไป ฟันแล้วมันก็คือหาซื้อไม่ยากอีกแล้วมันหักอีกขาดอีกเนาะ บ่ต้องฟันหัวมันละยืมเอาข้อดีนั่นละจะไปคือคุยคือโม่แล้วเขาบ่บอกเชื่อจวนน่ะ
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ติปู่
ออกนั่นออกนี่ร้านเปิดขึ้นร้อยเปิดขึ้นฟันช่วงว่าแข่งบ่เห็นพวกมันขาดจักหมองเด้อ
<laughs>
แต่เห็นพ่อดูได้ไปเปลี่ยนทุกคนดูดอก
คันปู่ฟันธงมันแม่นดอกแหมปู่
พ่อบ่ฟันดอกขี้ข้านฟัน
<laughs>
แต่หาคือมาใช้ก็ยังใช้ง่ายลูกเนาะ
ครับปู่
แล้วไปมั่นใจตัวเองนะเถอะ มั่นใจเชื่อผู้อื่นว่าแข่งมึงหน้าก็แล้วก็ขายหวยไปซื้อเรื่อง
<chuckles>
เขาเนี่ยเราจนเปลี่ยนเจอ ผู้นั้นโคตรมือเขาขายว่า
<chuckles>
งั้นเขามาเก็บมืออย่างแล้วบ่มือเงินกับเขารู้เราแล้วพอว่าสั่น ผู้นั้นคนบ่มือเงินก็เอาไปคือไปทางไปจำนองจำนำแม่งบ่ลืม
ครับปู่
หาหนีแค่กับของจังสั่นตัว ดูดีบ่ว่าดีหาหนีแค่กับของคนเฮาน่ะ มาเปิดการค่ะ เพราะฉะนั้นหูจักแยกแยะหูจักคือพิจารณาหูจักใช้สติและปัญญา กับมือสติและปัญญานั่นละคือเพิ่นได้บวชเรียนเขียนอ่านอยู่น่ะเพิ่นใช้สติและปัญญานั่นละมันจังก่อเกิดบุญขึ้นมา บ่แม่นคือเฮ็ดตามใจตัวเอง กูจะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังทำพระก็ไปหากินเหล้าหมดวัดก็ตัว แม่นบ่เริ่ม
ครับปู่
พระกับมันคนนะ คนเฮาก็ต้องฝึกยื้อ คันบ่ฝึกมันก็สิได้ถึงแม้ว่าความอยากของไผมือเมือกนั่นละ จังว่ายืมก็อยากอีก คันบ่ข้าพอก็เสียมากินเชิงหอพุ่นล่ะว่าซั่นความอยากน่ะแม่นบ่อีนั่งหนักน้อยนู่น
ค่ะปู่
ก็กินมากๆว่าซั่น จังซั่นพอฉะนั้น เริ่ม
ครับ
ต้องหูจักยับยั้งเจ้าของเริ่ม
ครับปู่
บ่แม่งอยากอีหยังก็คือกินเหมือนบ่แม่งได้ ยับยั้งชั่งใจอยากได้เลขตัวได้กูชื่อเอาชื่อเอาชื่อเอากูเช็ดเอาเช็ดเอาเช็ดเอา ย่ำเขาเก็บกับเปิดจังได
ตัวซออยู่ปู่
มันเป็นทุกข์จังทางตัว
ครับ
แม่งบ่ลืม
ครับ
เนาะ ก็ให้ปล่อยได้
<laughs>
อันนี้เอฟซีฝากมาทางช่องแตงโมมาจากอีจารี
จ้ะปู่
มันคืออีจารีบ่
จากประเทศอิตาลี
โอ้ประเทศเขาว่าคืออีรี
จ้ะปู่
มันมีหลายอีเนาะอีจารีบ้าเดียว
ครับ
มีคนอีจารี
ประเทศอิตาลีครับปู่
อีจาโรกมือบ่ลืม
<laughs>
มือจะอีจารีบ่ลืม
ครับ
นางนุพินเลือดสุวรรณ นางสิริพัฒน์เลือดสุวรรณนางคำภู สีบุญเรืองรวมทางมหาคือให้จิ๊บให้จับอ้างให้มือโขกมือรักมือโขกมือหมายแล้วลูกเด้อหึงหึงแล้วก็รวยให้เป็นอีตาลีแล้วเป็นอีตาโลกนะลูกนะ ดื้อกับวบอันเดียวกันบ่เริ่ม
อันเดียวกันครับปู่
นั่นนะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องหิมอันนี้หิมเรื่องหิม
ครับปู่
หลายผู้หลายคนมือก็หลายดอกมือห้องหมอยาอีหยังน่ะนอสอชาวรัตน์
ครับ
ชาวรัตน์หมอยาเป็นหมอบ่นั่นสกุลเขา
ครับ นามสกุลครับปู่
โอ้ยแล้วผู้หมอยา
<laughs>
ก็มือกันคือหรือบ่เรื่อง
ครับปู่
หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามแต่วันนี้ไม่หลายปานไหนน้องพอกระเทือนไม่เป็นไร อ้าวให้ลูกหลานชื่อมือใดคือใดก็มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกมืออื่นบ้านพาบ่เรื่อง
ครับปู่
มือคือบอกของโตเรื่อง
บอกสองต่อติปู่
เอฟซีผ่านมาทางห้องแตงโมนำคือขโมยคือขโมยทองไพรวันห้า